เวลาเราออกแบบกิจกรรมมานะครับบางที มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เราเพิ่งเคยเห็นมา ถามว่าถ้าผมออกแบบกิจกรรมใหม่ขึ้นมาเลยตอนนี้เอาให้มันไม่เหมือนใครเลยนะผมทำได้ไหม ผมทำได้แต่ผมต้องอาศัยเวลาเยอะมากเหมือนกัน ในการคิดนะครับ แต่ถ้าผมต้องการจะสอนนักเรียนพรุ่งนี้แล้วเนี่ยวันนี้เรายังไม่มีสื่อเลย เรามีวิธีใดบ้างวิธีหนึ่งคือไปโหลดสื่อไปใช้สื่อของที่มันมีอยู่ในหนังสือเรียนหรือว่าที่คุณครูโรงเรียนอื่นทำนั่นก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับอีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่า สื่อการสอนไม่ว่าจะทำมาดีแค่ไหนนะครับ หนังสือผมพูดตรงๆในหนังสือสสวทที่ผมช่วยเขียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเขียนดีแค่ไหนมันไม่มีทางที่จะดี perfect สำหรับคนทั้งประเทศได้พร้อมกัน เพราะทุกโรงเรียนเด็กมีบริบทแตกต่างกันทุกพื้นที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันถึงแม้เราจะพยายามเขียน ให้มีตัวอย่างจาก4ภาคนะครับ เราก็ไม่มีทางที่จะรู้ลึกถึงวัฒนธรรมแล้วก็บริบทท้องถิ่นได้เท่ากับคุณครูดังนั้นการดัดแปลงกิจกรรมเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ และการดัดแปลงนั้นน่ะอยากจะบอกว่าอย่าได้รู้สึกแย่ที่จะดัดแปลงมาจากคนอื่นที่จะเลียนแบบมาจากคนอื่นไม่เป็นไรนะครับ แต่เราจะต้องคำนึงถึง ระดับของความแปลกใหม่ เมื่อเราดัดแปลงมาเราก็จะต้องเพิ่มบางอย่างเข้าไปที่เป็นของเราเองใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกว่ามันมีอยู่3ระดับของความแปลกใหม่นะครับแต่อยากจะบอกก่อนว่าดัดแปลงไม่ใช่ลอกนะครับ ถ้าลอกมาเฉยๆเลยเนี่ยไม่เรียกว่าดัดแปลงนะครับเรียกว่าลอก ดังนั้นเวลาเราดัดแปลงเอาของคนอื่นมานะครับ เราต้องมีการให้เครดิตแหล่งที่มาของข้อมูลทุกครั้ง นะครับบอกด้วยว่าอันนี้มาจากกิจกรรมอบรมครู ที่จัดโดยสพว นราธิวาสเขต1นะครับหรือว่าอันนี้มาจากหนังสือแบบเรียนสสวทอันนี้มาจากหนังสือคู่มือกิจกรรมของเลโก้อย่างเงี้ยนะเลโก้มีตัวอย่างดีๆเยอะแยะเลยนะครับแต่ดัดแปลงของเขามานี่เราต้องระวังไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาด้วยโดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทเอกชนที่ทำเพื่อการค้าใช่ไหมครับเราต้องเคารพความเป็นลิขสิทธิ์ของเขาด้วยอย่างเช่นตัวละครดิสนีย์อย่างเงี้ย เอาตัวมิกกี้เมาส์มาใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีลิขสิทธิ์อยู่แต่ถามว่ามาใส่เพื่อเล่นในห้องเรียนเล็กๆ20คนดิสนีย์จะมาฟ้องเรียกค่าเสียหายหรอไหม ไม่ ถึงเขารู้เขาก็ไม่มาฟ้องมันเสียเวลาเขาแล้วก็เขายินดีเขามีน้ำใจเพียงพอและจริงกฎหมายมันก็คุ้มครองในการเอามาใช้เพื่อการศึกษาแบบไม่แสวงหาผลกำไรในกลุ่มเล็กๆด้วยแต่ถ้าผมได้รับจ้างไปบรรยายกับคุณครู 20,000 คนทั่วประเทศแล้วผมได้ค่าจ้างงานนั้นสมมติเล่นๆเขาให้ค่าจ้าง 200,000 ออกค่าตัวสูงมากเลยนะครับแล้วผมก็บอกนี่ผมมีกิจกรรมเจ๋งให้เจ๋งสุดๆเลยมาทำให้ดูแล้วผมตัวละครเอาตัวละครของดิสนีย์มาใช้ เอาแนวคิดกิจกรรมของเลโก้มาใช้ อย่างนี้ต่อให้ผมบอกที่มาก็ถือว่าผม ขโมยผลงาน เพราะว่าผมเอามาใช้ พอได้ค่าตอบแทนเยอะๆ มันเริ่มเป็นทางการค้าแล้ว แล้วมันเผยแพร่ไปคนทั้งประเทศ คนเป็นหมื่นคน มันก็ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆในห้องเรียนแล้วใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นทางลิขสิทธิ์ที่ต้องคิดอยู่มากๆ ดังนั้นอยากจะบอกว่า ถ้าเราเอาของคนอื่นมาใช้นะครับ แล้วหน่วยงานนั้นเป็นหน่วยงานสถานศึกษาอย่างเช่นสสวทเนี่ยเราก็สบายใจได้มากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปเบียดบังรายได้ของสสวทในการ ดัดแปลงมาใช้กับกลุ่มนักเรียนของเรา แต่ถ้าเราซีล็อกขายเป็นแสนชุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ กลุ่มเล็กๆไม่เป็นไร กลุ่มใหญ่ๆมีปัญหานะครับ ลอกเพื่อการค้าผิด ลอกโดยไม่ระบุที่มาผิด การลอกปริมาณมาก นะครับ ลอกทั้งเล่มเลย <laughs> อย่างนี้ผิดนะครับ ถ้าเกิดแค่บางส่วนไม่เป็นไร ที่พูดมาเนี้ยเพื่อให้สบายใจว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจแค่เอากิจกรรมบางอย่างมาแล้วเขียนไปเลยครับว่าเราดัดแปลงมาจากที่ไหนนะครับ เราก็จะสบายใจมากขึ้นให้เครดิตกับเจ้าของแนวคิดเขานะครับ คราวนี้มาดูกัน เราดัดแปลงกิจกรรมไปเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าคุณครูยกมือหรือเปล่าครับ อ๋อเมื่อกี้ คันศีรษะอ๋อครับครับผมเพื่อให้เข้ากับบริบทของชุมชนมากขึ้น อย่างเช่น ข้าวแกงเจเล็กมีแต่อาหารภาคกลางไม่เห็นมีอาหาร ภาคใต้เลยนะครับ เราก็ดัดแปลงให้มันเป็นภาคใต้นะครับ หรือบางทีนะ บางทีมันเข้าบริบทมากเกินไปมันก็เบื่อ เคยไปศรีสะเกษนะครับ กิจกรรมเรามีแต่ทุ่งนา มีแต่ทำข้าวเหนียวทำ ส้มตำอย่างเงี้ยนะครับ พูดตรงๆมันก็เข้าบริบทดีแต่ทำไปสักพักหนึ่งเด็ก ศรีสะเกษก็เบื่อเหมือนกันเพราะว่าก็เจอมาทั้งวันแล้วก็จะมาเจอห้องเรียนก็ยังมาเจอส้มตำไก่ย่างอีกอยากจะเจอซูชิบ้าง ใช่ไหมบางทีก็ต้องการความแปลกใหม่นะครับ บางทีเอาเรื่องของชินคันเซ็นที่ญี่ปุ่นมาเอ้ย มันไม่เข้าบริบทเลยนะ แต่มันแปลกใหม่ดีมันสร้างความตื่นเต้นดีนานๆทีไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ มันก็สร้างความแปลกใหม่เปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับ หรือบางครั้งเราทำให้มันง่ายลงเพื่อช่วยเด็กไต่ระดับขึ้นมาเป็น scaffold ให้เขา หรือบางครั้งเราทำให้มันยากขึ้น อย่างเช่นกิจกรรม Scratch เนี่ยเราออกแบบ กิจกรรมที่ 6 ผมเพิ่งเพิ่มเข้าไปจากหนังสือเรียน หนังสือเรียนมีแค่ checkpoint ที่ 5 นะครับ นับรอบได้ แต่ checkpoint ที่ 6 ที่ป้องกันการเดินชนคนเนี่ยผมเพิ่มเข้าไปให้มันยากขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว อันที่ 4 ก็คือเพื่อทดสอบความเข้าใจหมายความว่าไงครับ ทาง Cambridge University Press ซึ่งมาอบรมคณะผู้เขียนหนังสือของสสวทก่อนที่เราจะเริ่มเขียนหนังสือนะครับเขาบอกว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้มากๆมันมี3ปัจจัยสำคัญ อันแรกคือเด็กๆได้ทำได้ practice ซ้ำๆกันหลายรอบใช่ไหมครับกับปัญหาเดิมหลายๆรอบจนคล่อง อันดับที่ 2 อย่างที่ 2 คือเขาได้ reflection คือว่าได้สะท้อนความคิดของตัวเองว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรไป วันนี้ยังไม่เข้าใจอะไร วันนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปมันหมายความว่าอย่างไร นั่นคือ reflection ส่วนที่ 3 เขาเรียกว่า contextualization หมายถึงว่าเรียนเรื่องการบวกเลขมาในโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อของ แล้วถ้าเกิดทุกโจทย์เป็นเรื่องการซื้อของหมดเลย เด็ก เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเด็กคนนี้เข้าใจเรื่องการบวกเลขจริงหรือเปล่า เราจึงต้องลอง เปรียบเทียบกับการนับผลไม้บ้าง เปรียบเทียบกับการนับว่า พ่อแม่มีลูก3คนอยู่ดีๆ วันหนึ่งคุณแม่ท้องลูกแฝด2มาอีก1คนจะมีลูกกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนแปลงบริบท ของข้อมูลได้ อย่างอันนี้เมื่อวานเดินในห้องใต้ดินใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เบื่อ หรือว่าไม่เด็กไม่เบื่ออยากเล่นต่อ แต่มันก็จะซ้ำซาก เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเด็กๆเนี่ย ที่ทำได้เป็นเพราะว่าคุ้นเคยกับห้องใต้ดินอันนี้ หรือว่า เข้าใจหลักการคิดอย่างเป็นขั้นตอนจริงๆ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยน ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันเป็นหลายเหลี่ยมมากขึ้นใช่ไหมให้มัน มีช่อง ที่เดินไปไม่ได้ ให้มันมีสิ่งกีดขวางมากขึ้น เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับ เอาละครับ ผมขอแบ่งระดับความ originality หรือว่าความ แปลกใหม่ ความแปลกใหม่เป็น 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ก็คือไม่ค่อยแปลกใหม่เท่าไหร่ อันดับที่ 2 ก็คือแปลกใหม่มากหน่อย อันดับที่ 3 คือแปลกหลุดโลกไปเลยนะครับ อันดับที่ 1 ทำเพื่อให้มันแปลกตาให้มันเข้ากับบริบท อันดับที่ 2 เพื่อทำ scaffold scaffold คือโครงช่วยฝึก ให้มันง่ายขึ้น ให้มันง่ายลงหรือให้มันยากขึ้น อันดับที่ 3 คือทำเพื่อมุ่งสู่เพื่อให้มันแปลกใหม่ เพื่อให้มัน มีกิจกรรมที่หลากหลาย มุ่งสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้เดียวกันนะครับ ขอไล่ไปให้ดูตัวอย่างทีละอย่าง อย่างเช่นอันแรกนะครับ เลเวลที่ 1 เปลี่ยนชื่อตัวละคร เปลี่ยนชื่อสถานที่ เปลี่ยนแผนที่แค่นั้นก็สนุกแล้ว แค่นั้นก็ได้ความแปลกตาแล้วก็เข้ากับบริบทท้องถิ่นแล้ว และในเวลาที่จำกัดบางทีเราอาจจะเลือกที่จะปรับปรุงหรือว่าดัดแปลงกิจกรรมเพียงแค่ระดับแรกนี้ ก็ถือว่ามีคุณค่ากับนักเรียนของตัวเองแล้วนะครับ ก็คือว่าอย่างเช่น ในบทนี้นะครับ เขาเขียนโปรแกรมให้น้องอิ่มไปนับจำนวนดอกไม้ในสวน ก็จะมีคำสั่งขึ้นลงซ้ายขวา แล้วก็คำสั่งนับดอกไม้ เราจะดัดแปลงกิจกรรมนี้ยังไงดีครับ ผมขอเสนอตัวอย่าง ก็คือว่า เราอาจจะให้เขาไปนับไข่แทนก็ได้ ใช่ไหม นับอะไรได้อีกครับ ใครคิดนับอะไรได้อีก นับของเล่นได้ไหม ก็คือมันเป็นการเดินแล้วมีอินพุตด้วยใช่ไหมครับ หรือไม่ต้องนับก็ได้ เก็บของได้ไหม เก็บหนู เก็บหอยทาก เก็บแมงมุมไงที่เราทำเมื่อวาน นะครับ ก็สามารถดัดแปลงแบบนั้นได้เช่นกัน หรือโจทย์บอกว่าให้วิเคราะห์ว่ามีเวลา 140 นาที อยู่ที่บางแสนตอนนี้เริ่มต้นจากวงเวียน บอกว่านั่นคือแผนที่ท่องเที่ยวบทชื่อบางแสนแสนสุขนะครับ
จริงๆก็มีของขวัญบางแสนแสนสุขสามมุกลือน้ำข้าวหนามข้าวหลามหนองมนประชาชนสามัคคีประเพณีวิ่งควายนะครับจะบอกว่าผมอยู่บางแสนยังไม่เคยเห็นควายสักตัวในหาดบางแสนนะครับไม่รู้เขาไปวิ่งที่ไหนเหมือนกันอ่ะครับเข้าเรื่อง
เริ่มจากวงเวียนไปที่ต่างๆได้ภายในเวลา 140 นาที สามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง นี่เป็นโจทย์เรื่องการสร้างทางเลือกและการตัดสินใจ เราจะดัดแปลงอันนี้ยังไงดีครับ เปลี่ยนเป็นเมืองหาดใหญ่ เปลี่ยนเป็นเมืองแผนที่ท่องเที่ยวสงขลา แผนที่ท่องเที่ยวนราธิวาส แผนที่ท่องเที่ยวกัวลาลัมเปอร์ หรือว่าแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่บ้างก็ได้ เปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆ แค่นั้นก็สนุกแล้วใช่ไหมครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็น Google Map ของ เมืองยะลาใช่ไหมยะลาหันษาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงวงเวียนเขานะครับ เลเวลที่2นะครับ เราปรับสาระสำคัญของกิจกรรม เราไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อ เราไม่ได้แค่เปลี่ยนตัวเลข เราไม่ได้แค่เปลี่ยนแผนที่ แต่เราปรับที่สาระสำคัญบางอย่าง ให้มันง่ายลงหรือให้มันยากขึ้นนะครับ อย่างเช่นบทนี้นะครับ ให้ร้องเพลงวนซ้ำนะครับ ชื่อบทว่าล้มลุกคลุกฝุ่นวิ่งวุ่นวนไปนะครับ ตอนนี้เป็นเพลงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับ สังเกตอันนี้มันมีห่วงติดอยู่ เขียนว่าวนซ้ำ5รอบนะครับ เราจะดัดแปลงโปรแกรมนี้ให้เป็นโจทย์ที่ง่ายลงยังไงดีครับ ครับผม อันนี้คือปั๊ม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  <laughs> คือมันมีพยางค์เดียว ไอ้ช้างมันยาก เพราะว่ามันมีช้าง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 แล้วยังต้องมีน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าไง เดี๋ยวมันจะยากเกินไปแล้วก็ปรับให้มันง่ายลง หรือปั๊ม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 นี่ก็น่าสนใจนะครับ หรือว่าแต๊กแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึง <laughs> ง่ายง่ายเข้าไปอีกเป็นแค่เสียงกลองนะครับ เราก็คือปรับให้ง่ายลงด้วยวิธีนี้ เปลี่ยนเพลงให้มันเป็นเพลงที่พยางค์ต่างๆเนี่ย simple มากขึ้น เด็กอ่านไม่คล่องก็ไม่เป็นไร หรือว่า ถ้าบอกเด็กบอกว่าเรื่องเพลงช้างผมเบื่อแล้วมันง่ายเหลือเกินร้องไม่รู้กี่รอบนะครับ อยากจะให้ยากขึ้นก็หากว่าเรากำลังสบายจนปรบมือพลัน พอเรากำลังสบายปรบมือบ้าง พอเรากำลังมีสุขนะครับเดี๋ยวจะยาวคราวนี้เพลงนี้เนี่ย เพลงนี้มันเจ๋งมากเพราะมันวนซ้ำ ใช่ไหมพอจงปรบมือพันเปิบแล้วเราก็หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆพอเสร็จแล้วมันวนมารอบที่3หากว่าเรากำลังสบายอะไรกระทืบเท้าพันตึมตึมอย่างนี้ใช่ไหมครับคือวนซ้ำ3รอบเนื้อหาส่วนใหญ่ซ้ำกันหมดแต่เนื้อหาบางส่วนอย่างเช่นคำว่า อะไรครับที่เปลี่ยนแปลง ปรบมือ ผงกหัวแล้วก็กระทืบเท้าใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเขียนโปรแกรม Scratch นะมันจะมีคำสั่ง repeat มันก็คือการ repeat 3รอบแต่แต่ละรอบมันจะมี if then else if then อยู่ if รอบที่1พูดว่าตบมือ if รอบที่2ให้พูดว่าผงกหัว if รอบที่3ให้พูดว่ากระทืบเท้า อันนี้เริ่มยากเห็นไหมครับยากกว่า แบบเมื่อกี้เยอะเลยนะครับเราก็ยกตัวอย่างจากเพลงจากอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่ในกรณีนี้ที่มีความแตกต่างระหว่างแต่ละรอบเนี่ยมันเริ่มยากแล้ว ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเด็กเราไปได้เราก็ออกแบบกิจกรรมมาให้คนที่เขาเก่งเขาไม่เบื่อนะครับคนที่ยังมาไม่ถึงเราจะไม่บอกว่าเขาไม่เก่งแต่เราบอกว่าเขาก็สามารถมีความสนุกกับกิจกรรมที่ง่ายลงได้เช่นกันนะครับ ขอยกตัวอย่างอันที่3ก็คือเปลี่ยนสถานการณ์หรือมุมมองใหม่ครับ เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนโจทย์ใหม่ไปหมดเลยสาระสำคัญทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยเรื่องราวก็เปลี่ยน แต่ว่ายังมุ่งสู่ตัวชี้วัดเดิมยังตอบโจทย์สาระการเรียนรู้เดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเป็ด เชฟหน้าเลิฟคนเสิร์ฟน่ารักนี่เป็นชื่อบทในหนังสือป.2 นะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนจากเรื่องของโปรแกรมทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมครับเป็นโปรแกรม ร้านข้าวแกงเจเล็กที่เราเล่นกันแต่กระนั้นมันก็เป็นเรื่องของการ ทำอาหารอยู่ดีก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเรื่องของการห่อของขวัญ ให้เลือกโบกับเลือกกระดาษห่อของขวัญที่แตกต่างกันได้ นะครับหรือว่า อาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของโปรแกรมแต่งตัวตอนเช้าที่คุณครูแนะนำมาเราก็อาจจะต้องผูกโบอาจจะต้องหยิบหมวกหรือหยิบเสื้อกันฝนหยิบร่มอย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นนี่ก็คือ ระดับของ Originality 3 ระดับที่อยากจะให้นึกไว้แล้วเรารู้ไว้อันนี้ไม่ใช่แค่ไปเพื่อให้คะแนนนะครับว่าระดับที่1ควรจะได้คะแนนต่ำระดับที่3ควรจะได้คะแนนเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยความคุ้นเคยเป็นสิ่งสำคัญถ้าทุกอย่างมันใหม่หมดเลยนะเด็กก็จะ เด็กก็จะรู้สึกว่าต้องเรียนรู้อะไรเต็มไปหมดเลย สาระสำคัญเราก็ยังจับไม่ได้เลยมีสถานการณ์ใหม่มาอีกแล้ว ดังนั้นผมคิดว่ามันควรจะปนๆกันนะครับ เวลาคุณครูเอากิจกรรมมาใช้ อาจจะดัดแปลงบางอย่างในเลเวลที่ 1 อาจจะดัดแปลงบางอย่างในเลเวลที่ 3 บางอย่างในเลเวลที่ 2 ก็ได้ แล้วแต่เราเลย ดังนั้นในกิจกรรมต่อไปที่คุณครูจะออกแบบกิจกรรมด้วยตนเองนะครับ ก็อยากจะให้ คิดถึงจินตนาการของตัวเองอย่าง ไม่มีข้อจำกัดเลย และลองคิดถึงกิจกรรมที่เราเล่นๆไปด้วยว่ามีอันไหนบ้างที่เราเอามาปรับปรุงให้มันเข้ากับน้องๆลูกๆของเราได้มากขึ้นกว่าที่อาจารย์ Mock เอามาให้ดู นะครับ โดยที่เราอาจจะอ้างอิงกับ ระดับของความแปลกใหม่แบบที่ 1 แบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 ก็ได้ ครับผม ก็ ในส่วนของการบรรยาย ก็ถือว่าจบลงแค่นี้ครับ ที่เหลือเดี๋ยวทางทีมงานจะมาชี้แจงนะครับท่านสน.